ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ติดตาม ในช่อง ด้วยนะครับ ก็ใครที่ยัง ไม่กดติดตามก็ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณอย่างยิ่งขอบคุณล่วงหน้านะครับ วันนี้ก็มารีวิวบอร์ดนะครับ เป็นบอร์ดอีกตัวหนึ่งนะครับ บอร์ดตัวนี้ออกแบบใช้กับซิงค์ ศูนย์ สาม หก เอ นะครับทำไมถึงออกแบบกับ ศูนย์ สาม หก เอ นะครับ ก็เพื่อ นะครับให้ ทุกท่านได้เลือกใช้นะครับ บางคนไม่มีงบซื้อซิงค์ตัว T นะครับ ไม่มีงบซื้อซิงค์ตัว T นะครับ ซิงค์หน้าเรียบมันก็จะถูก ลงมานะครับ นี่นะครับ รูหัวน็อตนะครับ บ่งบอกนะครับว่าใช้กับซิงค์ ตัว T เอ้ยไม่ใช่นะครับ ซิงค์หน้าเรียบนะครับ หรือ ศูนย์ สาม หก เอ นะครับ เป็นรุ่นของซิงค์นะครับ ยาว นะครับ ความยาวก็ สิบ นิ้วนะครับ สิบ นิ้วก็เท่ากับ สิบ คู่พอดีนะครับ สิบ คู่นะครับ มันเป็นบอร์ดสเตอร์นะครับ channel ละ ห้า คู่นะครับ นี่นะครับ มันแบ่งครึ่งตรงนี้นะครับ นี่นะครับ Input นะครับ in R แล้วก็ in L นะครับ เป็นวงจรยามานะครับ ยามาหรือเรียกเต็มๆไปเลยก็ยามาฮ่านั่นแหละครับ วงจรนั่นแหละครับ ครับ เดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ดูนะครับ นะครับ อะไรทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แค่การจัดวางให้มันหลบ หลบ ตรงรูนี้นิดหน่อยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ตะกัว เงาวับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกตัวนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เอามาเทียบกันเลย นี่นะครับ นะครับ รุ่นสีดำนะครับ เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ไปย้อนดูคลิปได้นะครับ ใช้กับซิงค์ซิงค์ตัวทีนะครับ ตัวนี้ มันไม่มีรูไม่มี รูหัวน็อตนะครับ แต่ว่าเป็นวงจรเดียวกันนะครับ เป็นวงจรยามา นะครับ นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่ต้องการใช้กับซิงค์ ศูนย์สามหก เอ นะครับ สิบ นิ้วก็สั่งเป็นรุ่นนี้นะครับ จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ รุ่นซิงค์ ศูนย์สามหก เอ กับรุ่นซิงค์ ศูนย์ห้าแปด เอ นะครับ ก็ตัวนี้สำหรับซิงค์ ศูนย์สามหก เอ นะครับ ตัวนี้สำหรับซิงค์ตัว T นะครับ นะครับ ต้องการสั่งตัวไหนก็โทรนะครับ โทรมาสอบถามนะครับว่าน้องขอสั่งบอร์ดสเตอริโอนะครับ สเตอริโอ ที อาร์ ห้า ที อาร์ ข้างละห้าคู่นะครับ ที อาร์ ข้างละห้าคู่สำหรับซิงค์หน้าเรียบนะครับ ศูนย์สามหก เอ นะครับ ก็ตัวนี้ก็น้องพี่ขอสั่งบอร์ดสเตอริโอ ที อาร์ ห้า นะครับ ที่ใช้กับซิงค์ตัว T ศูนย์ห้าแปด เอ อะไรอย่างนี้นะครับ ครับ ก็นะครับ สองตัวนี้ก็ราคาเท่ากันนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รับไฟเท่ากันนะครับ สี่สิบถึงเก้าสิบห้า วี ดี ซี นะครับ ครับ ก็ เอส พี เค อาร์ นะครับ อีกฝั่งก็ เอส พี เค แอล นะครับ เป็นบอร์ดสเตอร์นะครับ ไม่ใช่บอร์ดบิดนะครับ นี่นะครับ ดู Input นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน พี ซี บี นะครับ เป็น พี ซี บี Epoxy นะครับ แข็งแรงนะครับ นะครับ แข็งแรงนะครับ พี ซี บี Epoxy ก็ส่วนมากนะครับ ก็จะมีความหนานะครับ หนา หนากว่าตัวธรรมดานะครับ พี ซี บี Epoxy มันจะมีความนะครับ ความใสนะครับ ความสะท้อนนะครับ ทะลุ มองไปถึงด้านหลังนะครับ เมื่อโดนแสงไฟนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงประมาณนี้นะครับ ถ้ามีสินค้าตัวไหน มาก็จะมารีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เพื่อนช่างทุกคนนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้กล่าวขอกล่าวสำหรับผู้ติดตามว่าขอบคุณครับ